สัตว์ใน Eldenring เนี่ยน่ารักทุกตัวเลย นี่ก็น่ารักเจ้านกเกาะหน้าผา ตัวนี้ก็น่ารักเนี่ยเห็นหมีไหม ผมชอบหมี เฮ้ยเฮ้ย หนูน่ารักนี่มีน้องหมาน่ารักโหมีหมาป่ามาหยอกกันเป็นฝูงดูดิน่ารัก วิ่งก่อนแล้วโอ้โหตัวนี้ก็น่ารักเนี่ยกำลังกินของอร่อยอยู่เลยดู หมาป่าหิมะโอ้โหน่ารักมาก ปูตัวนี้ก็โคตรจะน่ารัก โอ้โหน่ารักมากๆบินกันเป็นฝูงเลย ก็โคตรจะน่ารัก โอ้ยนี่ก็น่ารักฝูงน้องกวางทั้งหลาย ตัวนี้น่ารักที่สุดเนี่ยน้องไก่เอาไว้ยิงปั๊มลูน น้องงูยักษ์ก็น่ารักเหมือนกัน งูตัวนี้ก็น่ารัก คาบอะไรวะเนี่ยค้างคาวก็ด้วย หอยทากลาวาก็ด้วย สิงโตก็ด้วย วิ่งไปไหนลูก เฮ้ยใจเย็นเฮ้ยปลาหมึกก็ด้วย ใช่ปลาหมึกปะกุ้ง sniper เฮ้ย sniper ยังไงไปดู หนูยักษ์อังเงี้ยว กบบาสลิดน่ารัก ตัวนี้น้องแมลง ตัวนี้ปูยักษ์ ตัวนี้น้องแมงกะพรุน ตัวนี้ troll ไอ้เต้าเห็ดพิษ ไอ้เต้าแมลง missile ไอ้เต้ามิลลิเซนต์หายไวๆนะครับ นักร้องโอเปร่ากากอยหนอนคุกปิดผนึก แกะสายฟ้าก็น่ารัก ไม่ดูอ้อยน้องม้าทองนี่ก็ด้วย หมูป่าก็ด้วย แพะสายฟ้าก็ด้วย ดู ไอ้โอ้ยตัวนี้ดุเฮ้ยเก๋าเฮ้ยแหลนแซก เฮ้ยไปอีกตาย ตายตายซะ <laughs> รักมากๆเลยครับฆ่าไม่ลงเลยครับจังหวะนี้ มาเลย อุ้ย